คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์มและเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ แล้วก็มีบริการเติม Robux ID Pass อีกด้วยล่ะ มีบริการกดผล กด game pass บริการเร็วทันใจแนะนำ Easy Farm การันตีคุณภาพคนใช้งานนับ 18,000 คน
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเคนโตนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้านะครับที่ข้างล่างมีแต่ทะเลเด็กทุกคนแล้วก็จะมีเฮ้ยนั่นไงมันมี
เฮ้ยทุกคนวันนี้ <laughs> โอ้แฟนเราเป็นปลานีโม่ไว้ทุกคนบอกก่อนเลยเรามาเปิดคลิปกันทุกคน จริงทุกคน เอ้ย
แผ่นดินใหญ่อยู่ตรงนั้นทุกคนเดี๋ยวเราตัดต้นไม้ตรงนี้แล้วไปตรงนู้นกันดีกว่าครับ
แผ่นดินใหญ่ด้วย เป็นคลิปเรื่องที่ผมเคยอัดกับก้าเคนโตเลยทุกคนก็ตอนนี้ครับช่องน้องก้าเขาได้แบบว่าทำการแบบบินตะลิ่วติ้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 วทุกคนก็สามารถแบบว่า
เฮ้ยตรงนี้ต้นไม้อะไรวะนี่ ต้นไม้ที่โคตรเท่ด้วย เฮ้ยเรามีไม้อยู่นะทุกคนเราทำที่ขุดมาก่อนนะ
ไปกดติดตามช่องน้องก้าอันใหม่ได้นะครับใต้คลิปนะผมก็ไปกดก่อนเลยนะทุกคนแบบก่อนดูคลิปเนี้ยไปกดเลยนะทุกคนก็สาเหตุที่โดนก็คือช่องมันโดนแฮ็กนะทุกคนมาดูเป็นเพราะอะไรทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผม
ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ เราทำที่ขุดไปเลย เฮ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราไปตัดตรงนู้นก็ได้นี่หว่า ทำเรือดีกว่าทุกคน งั้นเดี๋ยวจมน้ำตายเด้อทุกคน
โอ้โห จมน้ำตายทุกคนผมแปลร่างเป็นปลานีโม่ไว้ทุกคนเดี๋ยวนะ
ปึ๊บ ฮ่า
ชุบชุบชุบโคตรน่ารักอะทุกคนดูดิไปจีบกาไว้ทุกคนเดี๋ยวนะกาไปไหนเหรอวะน้องกล้าน้องกล้าเนี่ยวะโอ้โหจุ๋มโอ้โห
ไป กระโดดไปกระโดดไปเลย บุ้มบุ้มบุ้ม บุ้มบุ้มบุ้ม
จุ๋มบุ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 ม
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรอะเอ้ย
น่ากลัวนะก็น่ากลัวนะ
ปลาน่ากลัวเปล่าเดี๋ยวแล้วคนผมเอาปลา
ไปเลยไปเลยขับไปเลย
นี่ไป
อย่าไปเลยจัดน้องชาย
ชิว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 คนดูดิปลาเต็มเลยปลาเต็มเลยเฮ้ยปลาเต็มเลยมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมโอ้โหดูดิปลาสัตว์น้ำน่ากลัว
เฮ้ยตรงนี้มี sugar cane ด้วยป่ะตัดมาก่อน ปึ๊บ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  วันนี้นะทุกคนผมจะมาสร้างบ้านที่ทะเลทราย
สัตว์น้ำน่ากลัวทุกคนโอ้โหแล้วผมมาตรงนี้กัน
ซาร่าสุดยิ่งใหญ่นะทุกคน
ทะเลทรายซาฮารา what the fuck
เฮ้ยเรือรุ่นนี้ไม่พังสักทีว่ะ
โอ้โห
นี่ไง
เรือมันน่าจะแบบรุ่น 4.90 BCBL .308 นะ
ปึ๊บปึ๊บ อันดับแรกเลยเราหาไม้ก่อน
ชุบปลานี่ทุกคน
ผมไม่ต้อง ตกใจหมดเลย แม่งสายยุบด้วยสายยุบด้วย
เยอะแล้วผมก็เสียงดังไม่ค่อยได้แล้วก้ามันก็เป็นคนเสียงดังกันทุกคนโอ้โหโคตรนัวแน่คลิปเนี้ย
ตัดพวกนี้มาก่อนเลยนะทุกคนมันจะได้ให้สติ๊กเรา เปิบ
เดี๋ยวนะ เอ็กซ์ลอตมันอยู่ไหนวะ
แล้วอย่างต่อไปเราต้องทำอะไรวะโอ้ย
เอ็กซ์ลอตมันมีป่าวะเฮ้ย
โอ้โห
อะไรวะ
นี่มันอะไรวะเนี่ยน้อง
เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะทุกคน
หล่นจนจะตายอยู่แล้วทำที่ขุด
น้องนีเมอร์มาแล้วค่ะเดี๋ยวทำไมแบบ
ทำที่ตัด ทำดาบทำอะไรกันนะทุกคน
มันดิ้นดิ้นตรงนี้นะ
เปึ๊บเก็บเก็บปึ๊บ
ดิ้นดิ้นดิ้นโอ้โหดิ้น ดิ้น
นี่ไงนี่ไง
ดิ้นดิ้นทุกคนมันจะเห็นแชทแบบว่า
มาแล้ว เฮ้ยอะไรอะอะไรดิ้นดิ้นอะอะไรดิ้นดิ้นอะ
ดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นโอ้ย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 โหโห
อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยใครอะทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
ฉันเป็นปลาฉันเป็นปลาโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ฉันเป็นปลา
โอ้โหฉันเป็นปลาโอ้โหฉันเป็นปลาผมจะล่อมาตรงนี้นะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ปลายอยปลาไม่พูดดีกว่าเฮ้ยเขาเป็นแล้วโหแล้วมีตัวอะไรวะน่ะลายล้อมเฮ้ยเขาเป็นใครวะน่ะ
ปลาโอ้โห ปลายึดอ่ะไม่ใช่โอ้โห ไหลล้อมโอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยช่วยไงด้วยเฮ้ยเรามีเรือเรามีเรือ
เรา เป็น นีโม่
เฮ้ยเรามีเรือ
เราเป็นนีโม่
เฮ้ย เรามีเรือ
มีเรือโอ้โหโอ้โหชึบโอ้โห
นี่ ขึ้นเรือมาขึ้นเรือมา คือสวยทุกคนเดี๋ยวเรา
โอ้โห
จะหาที่จอดก่อนทุกคนนี่เธอ
เกื
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อบตายโอ้โหเกือบตายโอ้โห
ปึ๊บ เกือบตายโอ้โห
โห
โหดีแล้วเนี่ยผมมาพอดีแล้วเนี่ยถ้าไม่มาเขาตายแล้วเนี่ยชื่ออะไรอ่ะผมชื่อก้าครับ
ชื่ออะไรอ่ะโอ้โห ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ โอ้โหชื่อก้าโอ้โห
เฮ้ยใจเธอระวังอย่าไปเดินแถวนั้นเด้อ
น่ารัก
ทรายมันยุบนะ
จุงน่ารักจุงอุ้ยโอ้โหสาย
น่ารักจุง แน่นอนอยู่แล้วครับผมเป็นคนช่วยเหลือคน
โอ้โหช่วยเหลือคน
ยิ่งสาวๆสวยๆเนี่ยยิ่งชอบช่วยเหลือเลย อะไรนี่มาจากไหนครับเนี่ย
โหใช้เป้าโห
โห
มาจากทะเล
มาจาก ทะเล
ซิกมา
ทะเลแน่นอนครับเห็นเป็นปลานิโม่อย่างเงี้ย
ซิกมาทะเลซิกมา
ทะเล <laughs> ซิกัมมา ซิกัมมามันคืออะไรวะ
มันคือทะเล
ช่างมันเถอะ
ชื่อทะเล
แล้วเธอต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกไหมน่ะ
ชื่อทะเลโอ้โห
อ๋อชื่อทะเล
เรา
ซิกัมมา
หิวเราหิว
เราหิว
ไอตัวนั้น
หิว เดี๋ยว
เราหิวไอตัวนั้นโอ้โห
งั้นเดี๋ยวหิวไอตัวนั้นไหนวะ
น้ำตาลน้ำตาล
โอ้ ไอปลานั่นน่ะเนี่ย
โอ้โหใช่โอ้โห
โหน้ำตาลโอ้โห
ใช่โอ้โห
มัน
ล่าให้ที
จะแดกกูไหมเนี่ย โหน่ากลัวอยู่ได้เลย
เดี๋ยว
เพื่อผู้หญิงทำได้ทุกอย่างฟึบไปเลยดำน้ำไป
ให้ ของ ตอบแทน
ฮึบ
ดู
โหน่ากลัวอุ้ยเฮ้ยมันกัดด้วย
มาดิโอ้โหมันกัดเลยวะ มันกัดเลยวะทุกคนโอ้โห
ทุกคนเฮ้ย ดำน้ำไปเป้ง
โอ้โห
โหแล้วดีมีเยอะด้วย
ขับเรือหนีขับเรือหนีทุกคน
เฮ้ยเนี่ยได้ปลาได้มาแล้วเนื้อมันเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยปะเนี่ยเดี๋ยวมาชิมกันปุ๊บ
ไปละ บิด ไปแล้วบิด <laughs> ไปแล้วบิดโอ้โหไปแล้วบิดเดิน
ฟึบ มาดิ โหน่ากลัวเลยอุ้ยกัดเจ็บ
อู้ เอามันไม่เห็นแชททุกคนไปแล้วบิดโอ้โหเอาไปขับ
กัด เจ็บจริงเจ็บจริง ปึ๊บปึ๊บไปละ
ไปแล้วบิด
บิดอะฮะ
<laughs> ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไอ้แก่นี่ ไหนวะมันยิ่งชื่อปลาเนียโมยมาบิดงี้แทงกินซะ
โอ้โห ปลานิโม่โอ้โห โอ้โห
ไหนวะมันอยู่ไหนวะน่ะ
หยอกโอ้โหหยอกนี่ครับทุกคนกลับขับเรือมาแล้วขับเรือมาแล้วนี่ทุกคนขับเรือมาแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย หายไปแล้ว เฮ้ยเนี่ยเธอเราได้มา2ตัวแล้ว
นี่คนขับเรือมาแล้วโอ้โห
เฮ้ ย
บิดแงบิดแงโอ้โหบิดแงบิดแงโอ้โห
เอาปลาไปด้วย นั่นไง
นี่ทุกคนไหน
โอ้ยพวกนี้กินปลาหมดเลยนี่ว่ะปุ๊บ
ไหนปลาโอ้โหไหนปลา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอ
<laughs> มาเอา
มัน
ของ
ลุมกินแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
มาเอาของมาเอาของ <laughs> โอ้โหคนนั้นให้น้องกล้ามาเอาของนะครับผม
แป๊บนึงเฮ้ยเนี่ยปลา เก็บเศษปลามาก่อนทุกคน
เศษปลาเหรอวะทุกคนเศษแก้วยังมีคนเศษพัดลมเพื่อนผมยังไม่จ่ายตังค์กูเลยทุกคนเอาบอลเล่แบบติด
เนี่ยเธอมาแล้ว เธอช่วยเราด้วย
<laughs> นี่ทุกคน
โดนลุมกระทืบเธอ
เนี่ยไป เนี่ยไปเอานี่ไปเอานี่เอานี่ไป
เนี่ยเฮ้ยโห
ไม่เอาด้วยไม่เอาด้วย
เฮ้ย
เอามาก่อน
โหให้แอปเปิลชาร์จเลยเหรอ
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
เอามาก่อนโอ้แอปเปิลชาร์จได้กับปลา
เอามาก่อน เอามาก่อนเอามาก่อนแอปเปิลน่ะ
สมกับเป็นปลาทองจริงๆ
แอปเปิลน่ะแอปเปิลน่ะเอามาก่อนเอามาก่อน
แอปเปิลล่ะอ๋อ
เอามาก่อนเอามาก่อนโอ้โห
ขอ
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
ไปขอ3ลูกพอ
หมดเลยหมดเลย
หมดเลย ขอเอาไปขอขอลูกหนึ่งก็ได้เอา
<laughs> หมดเลยไม่ให้
หมดเลยขอลูกหนึ่งได้ไหม
หมดเลยไม่ให้
ไม่ด้วย
<laughs> ไม่ให้อ่ะ
กินไปแล้วอ่ะ
อันนี้ไปแทนอ่ะ
กินไปอันนึง
เอานี่ไป
อะไรวะเนี่ย
<laughs> แลกกันโอ้โห
โอ้ให
มาแล้กกัน
กล้วยทอง
ดีกว่ามันดีกว่าจริง
บ้าบอ แลกกันดีกว่าอ๋อให
มันดี้กว่าใช่
กล้วยทอง
ใช่โหอะไรวะพิมพ์อะไรเนี่ยโหใช่เออใช่ทุกคน
โอ้โห เคียวโอเค
มันแรงนะโห
เรามีสติ๊กเนี่ยแล้วก็มี
ตี
นี่มีไผ่นี่หวานนั่นน่ะ
แรง ทุกคนมันแรงมากเลยทุกคนไอ้นั่นน่ะที่
เอาไว้ต้มกินได้เวลาเธอกลับบ้านเนี่ย
เคนโต๊ถืออยู่อะลองตีอยู่
เฮ้ ยอะไรนี่อะไรนี่เฮ้ย
ลองตีอยู่โอ้โห เอฟเฟกต์โอ้โห
โหเฮ้ยโอ้โหมี
มัน buff โหด
แต่ของดีๆไม่มีของดีเบ้ง
มัน buff โหดมัน buff โหดทุกคนมัน buff โหดโอ้โหนี่ไปอยู่ไปอยู่โอ้โห
ว้าว อุ้ย มันบัฟโหดเหรอโอ้โห
ใช่จริงทุกคนมัน
เฮ้ยนีโม่ไอ้นีโม่นี่มันลูกพระเจ้านะเว้ยเนี่ยมันเสกอะไรมาเต็มไปหมดเลยดู
buff โหดจริง จึ๊บ <laughs> มีว่าลูกพระเจ้าโอ้โหคนต้องให้ของน้องกล้าแบบของแรงๆเลยทุกคนต้อนรับน้องใหม่ประจำช่องกันทุกคน
มาดิ เจอไม่รู้จักเคนโตมันรู้จักเคนโตน้อยเกินไปเป้ง
โอ้โห นี่ไง
ปึ๊บ
อ่ะอันนี้ไป
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
นี่ไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ไปโอ้โหนี่ไป
นี่อะไรนี่ โหดาบ
damage 1,000
พระเจ้า
โอ้โห
1,000 damage บ้าบอโอ้โห
ดา บปลาหยุด
โหโหดขนาดนี้
ดาบไปหยุดดาบไปหยุดโอ้โห
ดาบปะอะ
เธอมี
ดาบอ๋อดาบปลาแล้วก็หยุดอยู่กับที่
แฟน ใช
เธอมีแฟ่นอ้ายัง
ใช่โอ้โห
ยังไม่มีแฟน
ไม่ให้มีแฟน
แล้วมันเขาอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่เนี่ย
ไม่ให้มีแฟนนะยังโอ้โห
แล้วแม่เธอให้มีแฟนอ้ายัง
โอ้โห ให้แล
แม่ให้มีแฟน้อ้ายังนะ
วโอ้โห ให้แล้วโอ้โห
ให้แล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ชึบชึบชึบ
แล้วจะจีบได้ไหมน่ะ
โอ้ยได้สิ ได้สิโอ้โห
โอ้ โหแล้วเธอโอ้เธอแล้วเธอมีที่อยู่ไหมน่ะเดี๋ยวเราสร้างที่อยู่ให้แต่เราแปลกนะแปลกไงอ่ะ
แต่เรา แปลกนะไม่มีเลย ไม่มีเลยโอ้โหไม่มีเลยเรา
เธอแปลกไงอ่ะ
นี่ไงเรามีคาถาเรามีคาถา
เรามีคาถา
ฟิลนี่ไงโอ้โหเยสเยสโอ้โห
อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคาถาลอยได้เฮ้ย
ไงล่ะ โอ้โห เรา
เฮ้ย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 
ถูก
เฮ้ยเฮ้ยของจริง
สาป
เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
เป็นคน เราถูกสาปเป็นคนโอ้โห
เราถูกสาปเป็นคนเฮ้ยเธอเป็นปานิโม่อ่ะตอนแรกอ่ะโดนสาปเป็นคนใช่ไหม
จึ๊บ ใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้วโอ้โห
เฮ้ย จริงๆเรานั่งได้ไหมเนี่ยเราขึ้นได้ไหมเนี่ย
เธอ ชอบเรา จริงไหม
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เธอไม่มี
เราชอบนายเธอจริงสิเฮ้ยเราขึ้นไม่ได้เราไม่มีคาถา
<laughs> ไม่มีคาถา
เฮ้ยแต่เราจะลองท่องดูเราจำมาจากเน็ตอะ
ได้เลยได้เลย
พุทธังราธนานังธรรมังราธนานังสังฆราธนานังหลวงปู่เกมเดินลุยไฟยาว8 เมตรก้าวแรกไม่เป็นไรก้าว2ไฟเริ่มไหม้สบงก้าว 3 ตาย
อ่ะล อง
ลองนั่งดิ
ฟรึบเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยของจริงเป็นไงล่ะ
เฮ้ยของจริงโอ้โหของจริง
โอ้ในเน็ตไม่เคยหลอกนะนี่
สู้ นี่โอ้โห
เฮ้ย
ทุกคนดูดิ
เอาหลวงปู่เข็มเล่นกูแล้วเอา
ของจริงเอา โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
คาถาเสื่อมคาถาเสื่อมโอ้โหคาถาเสื่อม
เอา โห คาถาเสื่อมจริงคาถาไม่เสื่อมโอ้ยงั้นไป
คาถามันเสื่อมโอ้โหโห เรา
โอ้งั้นเธอไปเดี๋ยวเราไปหาเตียงหาอะไรได้
ชอบ เหมือนเกิน คน ฮาฮาโอ้โหเราชอบเหมือนกันคนฮา
เฮ้ย ชอบคนฮาเฮ้ยเดี๋ยวตรงสเปคตรงสเต็กเลยแหละเธอไม่เอาไม้กวาดมาด้วยเหรอ
โอ้โห โอ้โห ตรงไทยเลยโอ้โหไม่กวาดเหรอนี่ไงฟึบ
เออนั่นแหละเธอขี่ไปเราจะได้ไม่เมื่อย
ชิ ว
ตอนนี้ทุกคนเราเจอปานิโมสุดน่ารักแล้วทุกคน
ไป สร้าง ตรงไหน ไปสร้างตรงไหนทุกคนเฮ้ย
เราต้องสร้างบ้านให้เขาใช่ไหมน่ะ
แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นอะไรอย่างงี้วะทุกคนฟาร์มเป็ดโอ้โห
สร้างตรงไหนเดี๋ยว เรา หาพื้นที่ก่อนละกันเธอช่วยเราหาพื้นที่สร้างหน่อยดิ
เจอฟาร์ม โอ้โหเจอฟาร์มเป็ด
แถวนี้มันมีป่าไม้ไหมนะเฮ้ย
เจอฟาร์มเป็ดเจอฟาร์มเป็ด
นี่อะไรเนี่ย เจอฟาร์มเป็ด
โอ้โหเฮ้ยฟาร์มเป็ดทุกคนมี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีฟาร์มเป็ด
ฟาร์มปงฟาร์มเป็ดโอ้ยไม่น่าใช่ฟาร์มนะทุกคนไม่น่าใช่ฟาร์ม
ด้วยป่ะ โห ไหนดูดิเนี่ย นี่เป็ดอะไรน่ะ
ไม่น่า ใช่ละโอ้โห
นี่มันตัวอะไรน่ะ
ไม่น่าใช่แล้ว
นี่มันฟาร์มเป็ดหรือฟาร์มห่านวะน่ะไม่น่า
monster โอ้โหที่ผมต้องให้ของเคนโต๊ดไปว่าทุกคน
ไม่ใช่ monster เฮ้ย
นี่เชิบเชิบเชิบเอานี่ไปทุกคนให้ของไปให้ของไปแล้วก็มีป๊อกกี้ละโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเอาเอ้ยโดนเป็ดจิกโดนเป็ดจิก
อุ้ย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 เอา
ไอ้การโดนเป็ดจิกตายซะเฮ้ย
มันเอามันเอามันเอามันทุกคนเอามันเอา
เอา
พร้อมยังโอ้โห คืนนี้
อะไรวะน่ะ เฮ้ยเสื้อผ้าสีชมพู
เจอ ดีแน่โอ้โห
โอ้โคตรเท่เลยมี
คืนนี้เจอคืนนี้เจอดีแน่ทุกคน
ป๊อกกี้ด้วย พร้อมยังคืนนี้เจอดีแน่อ่ะหมายถึงอะไรเนี่ย
ทุกคนดูดิ นี่โอ้โหนี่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 
เฮ้ยโอเค ว้า อะไรเนี่ย
เหี้ยตัวเหี้ยเลยวะโอ้มันคือตัวอะไรวะทุกคนไม่รู้โอ้โหไม่รู้โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มันตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวก็กลัว ตัวอะไรวะเนี่ย
อี ตัวแรดแหล
ตัวอะไรอ่ะไอแมงสาบอุ้ยเนี่ย
อีตัวแรดแหล อีตัวนั่นแหละอีตัวชี้
เนี่ย นี่ไงทำทรงตัวใหญ่นะ
โอ้โห นี่เราก็ผมแบบช่วยนี้แล้วกันป๊อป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 
นี่ โหแล้วเสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยมันทำไมมันเสียงดังอย่างวะ
โอ้ใครที่อยากติดตามช่องน้องก้าก็สามารถติดตามได้ใต้คลิปนะผม
อีตัวเชี่ย
อยาก <laughs> รู้ว่าแบบคนที่ติดตามมันก็ติดตามเท่าไหร่ทุกคน
จริงอันนี้จริงเหมือนจริงเหมือนจริงตัว
เหมือนจริงโอ้โห
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกวะเนี่ยว้าตกน้ำตกน้ำนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีอีกตัว
ทำ กันไหมโอ้โห ทำบ้าน
จึ๊บ
เราทำกันไหมทำบ้าน
เอา
ทุกคนผมว่าเราต้องหาที่ดีๆแล้วล่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บนึง แป๊บนึงขึ้นจากน้ำกันว้าย
ได้เลยได้เลย
โดนจิกโดนจิก
โอ้โหทำบ้านตรงไหนดีวะทุกคน
เรา อะไรเนี่ยเราทำกันไหมทำบ้านอ๋อทำตกใจพิมพ์ไม่จบเนาะ
อ๋อทำบ้าน
อ๋อจะคิดไปไกลเลย
ชอบคิดไปไกลเลยอ่ะ
แล้วเธออยู่ไหนเนี่ยเธออยู่ไหนเนี่ยเธอ
นี่อยู่นี่ทุกคนอยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
ขอทำตรงนี้ทำตรงนี้ใช่ใช่
จะ สร้างบ้านเลยใช่ไหมเนี่ยเราโอเค ทำตรงนี้เลย
ใช่แล้ว
เฮ้ยดีว่ะดีว่ะเฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้โหมีไม้มาเพิ่มด้วย
นี่ไง โห
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ขาด เหลืออะไร
แล้วโหสร้างบ้านไม่เป็นซะด้วยแต่ไม่เป็นไรเพื่อเธอเราทำได้ทุกอย่าง <laughs> เราที่ขาดเหลืออะไรวะเธอทำให้อุ้ยโหโหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกเรา เราเทพ เราเทพโห อ่ะ อ่ะ อันนี้ไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของจริงของจริง
เธออะไรอ่ะเธออะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ของดีจริงเฮ้ย งั้น เดี๋ยวเราสร้างบ้าน
ว่ามา
เธอมีขนแกะไหมอ่ะ
ได้เลยม
อยากได้เราอยากได้
ี
ไม่ต้องขนแกะก็ได้เอาเตียงมาเลยอ่ะเธอ
อ๋อเตียงเลยเหรอเอาเป็น
เตียงคู่อ่ะเตียงคู่อ่ะเตียงคู่ไว้นอนด้วยกันอ่ะ
เตียงคู่อ่ะนี่ไง นี่ไง
อุ้ยเสือไอ้แก้มเฮ้ยเตียงสีเหลืองด้วยสีคุณนะเนี่ย
นี่ไงโอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โหทุกคนมันเป็นเตียงสีเหลืองเพราะแบบว่ารักอ่ะ
มา วางไปเลยบ้านใหญ่นิดนึงบ้านใหญ่นิดนึง
เธอ รัก เราไหมที่รัก
เธอรักเราไหม <laughs> อุ๊ย
เดี๋ยวโอ้โห
อุ๊ยยังเรียกที่รักเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ยังไม่ได้นอนด้วยกันเลยอย่าเพิ่งเรียกที่รัก
โอ้โห งั้น
เดี๋ยวพอนอนด้วยกันปุ๊บเดี๋ยวก็ติด
นอนเลย งั้นนอนเลยอุ้ย อุ้ยโอ้โห
งั้นนอนอุ้ยใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิ
ดูทรง
เฮ้ยใจเย็นดิโอ้ย
ดูทรงเด็ด
ไอ้นี้มันก็ร้ายเหมือนกันเด้อดูดิ
ดูทรงเด็ด
ดูทรงเด็ด แน่นอน
โอ้โหเหี้ยแหละ
เด็ดกล้ามขนาดนี้แล้วยังไงก็เด็ดครับ
โอ้ ย
ปุ๊บเรารีบวางเลยทุกคนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เดี๋ยวช่วยแล้วกันทุกคนปุ๊บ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 
เธอวางกระจกช่วยเราได้ไหมอ่ะเธอวางกระจกอ่ะ
ปุ๊บ วางกระจกอ๋อได้เลยได้เลยทุกคนได้เลยแล้วต้องแบบแบ่งหน้าที่กันทำบ้านไว้ทุกคนโอ้โห
ไปทุกคนทุกคนรีบ ให้ว่องให้ไวเลยให้ว่องให้ไวให้ว่องให้ไวให้ว่องให้ไว
โอ้โห โอ้โห จะได้ทำอะไรกันหรือเปล่าโอ้โหนี่ทุกคนรู้
และสวยสวยสวยวาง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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยไปเลย
นี่ทุกคนโอ้โหตรงนี้ตรงนี้โอเค
ปึ๊บจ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 ึ๊บเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ชึบเอา
รีบรีบรีบวางรีบวางรีบวาง
นี่ไง ชึบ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 
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โหโอเคเรียบร้อยโอเค
แจมแจมแจมปึ๊บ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 วางหลังคาหลังคาอะไรรีบรีบเลยรีบเลย
สี่ สี่
ไอ้ก้าคนรีบ
นี่ไงสี่
สี่สี่เฮ้ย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 
นอน
รีบวาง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 
<laughs> นอน
สี่นอนเฮ้ยใจเย็นดิ
นอน เฮ้ยโอ้โห
สี่สี่เนี่ยถึง
มาถึง
ตอนนี้ 4 ทุ่มนะครับทุกคน
สี่ใช่
ไม่ใช่สี่อย่างอื่นนะ
4 ทุ่ม4 ทุ่มโอ้โหดึกแล้วดึกแล้วทุกคน
ปึ๊บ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 วางวางรีบวางรีบวางเลยรีบวางเลย
โอ้โหทุกคนดูดิชุบชุบรีบวางรีบวางรีบวาง
ฮ่าฮ่าปิด อย่าให้ใครเห็นเลยนะ
ชุบ โอ้ยโอ้โหนี่ปิดแม่งหมดเลยเนี่ยปิดแม่งหมดเลย
นี่แหละแจม แล้วเธอมีแสงไฟไหมแสงไฟอ่ะ
แสงไฟเหรอเดี๋ยว
โอ้ยเฮ้ย
นี่ไง จะไม่มีใครเห็นโอ้โห
อุ้ย ปิดขนาดนี้
นี่ไง
คืนนี้มีเฮ
แสงไฟเหรอแสงไฟมีไฟอะไรบ้างวะทุกคน
ชัวร์คืนนี้มีเฮชัวร์
ไฟ
เนี่ยเฮ้ยเธอมีไฟไหมอ่ะไฟอ่ะไฟอ่ะวิ
นี่ด้วยกัน นี่เลย นี่ไฟอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเอาไป
ไฟเท่ป่ะ
เอาไป
ไฟนั่นแหละ
ไฟน่ารักจริงเออนอนแล้ว
เดี๋ยว
เรานอนแล้ว
เราวางไฟก่อนแป๊บนึง วางให้ทั่วเลย
เรานอนแล้วรอ
เผื่อมองไม่เห็นกัน
รอโอ้โห
เรานอนแล้วเฮ้ยนอนแล้วเหรอหลับกันเลยเธอหลับกันเลย
รอเธอ 4
รอเธอสี่หมายถึงรอเธอทำเสร็จจน4 ทุ่ม
ทุ่มและ <laughs> ยัง ไม่นอนอีก
รอเธอ4 ทุ่มแล้ว
อ๋อยังไม่นอนอีก
ยังไม่นอนอีก
<laughs> รอจน4 ทุ่มแล้วยังไม่นอนอีกเยอะ
<laughs> ยังกลัว เรากลัวจริงๆเรากลัวบินจริงๆเอาละว่าเราจะนอนแล้วนะเจอจุ๊บก่อน
อ้าว ได้ โอ้โห บอกรักบอกรัก
นอนแล้วได้เวลานอนทุกคน
บอกรักด้วยไง ตับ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 อุ้ยอุ้ยไม่มีอะไรครับโอ้โหโหเช้า
เว้ย เฮ้ย เอ้าเฮ้ย ว่า
เช้าแล้ว
Good morning นะจ๊ะเธอ Good morning นะจ๊ะ
What the fuck โอ้โหโอ้ยโอ้โห
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย morning kiss ไง
เกินเธอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยว่าไง
มีอะไรบอกโหเราท้อง
มีอะไรจะบอกว่าไงเธอ
เราท้อง
ตื่นเต้น
เราท้อง
เราท้อง เฮ้ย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 
<laughs> โอ้ยโอ้โห
โอ้โหลูกเต็มเลย
โอ้โห
โอ้โหกี่คนวะน่ะ1
แฝด
2โอ้โหเยอะ
แฝด 10
มากกว่า 4อีกโอ้ไม่ไหวว่ะ
แฝดแฝดโอ้โห
แฝดโอ้
โอ้โห
แฝดเยอะเหมือนกันโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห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 
โอ้
โห
โหโหโห
น้ำเชื้อดี
โหนะ
น้ำเชื้อดีหยอก
น้ำเชื้อดีโอ้ย
หยอกโอ้โหหยอกไอ้เหี้ยโอ้โหโอ
โอ้โหดูหน้าลูกแต่ละตัวดิ
เคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะกันทุกคนพอหอมปากหอมคอก็อย่าบอกว่าอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องเคนโตด้วยนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปเลยทุกคนหรือว่าใต้คอมเมนต์เลยทุกคน
โอ้มีหลากสีนะเนี่ย มัน วันนึงเดี๋ยวโอ้ยใจเย็นดิ ขอดูหน้าชัดๆนี้มันหน้าเหมือนกูไหมเนี่ย
เหมือนไหม
มันไม่ค่อยเหมือนนะ
เหมือนไหม
ตามันดำหมดเลยนะมันไม่มีผิวเหมือนกูเลยนะนี่
ตามมันดำไปเลย
เหมือนไหม ไม่เหมือนเลยโอ้โหเฮ้ยใจเย็นจะตาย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 จะตายตายเกือบตาย
จริง โอ้ตาย ตายไหมโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ลูกหาย
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกหายเอา
ลูกหายลูกไม่หายลูกตายไปแล้ว
ลูกหายโอ้โห ลูกตัวลูกจริง อยู่
ลูกตายไปแล้ว
ลูกจริงอยู่หลังเรานี่ไงนี่ไง
ลูกจริงอยู่หลังเราอ๋อไหนวะน่ะ
นี่ไงเออ
ทำไมเราไม่เห็นอะไรเลยวะน่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ยไม่มันน่ะเฮ้ยไม่
โอ้โห เราต้องไปแล้วโอ้โหผมต้องไปแล้วทุกคนโอ้สำหรับคลิปนี้ขออย่าประมาณไปกดติดตามด้วยนะครับผม
บ้านไม่มันบ้านไม่เฮ้ยบ้านไม่ เดี๋ยวบ้านไม่ ดูก่อนวันนึงเฮ้
นี่นะใส่ชุดแม่มดเลยแล้วกันโอ้โห
ย โอ้โหบ้านไม่
บ้านไหม้หรอบ้านไหม้โอ้โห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 
เฮ้ยไฟไหม้
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
รถดับเพลิงรถดับเพลิง
โอ้โหรถดับเพลิง
เฮ้ยไฟไหม้
เหียวเหียวโอ้โหโอ้โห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 
เฮ้ยลงน้ำไฟ
โอ้โห
เฮ้ยร้อน
เราต้องไปแล้วไป
เราต้องไปละอ้าว
หาแม่
เออโหแม่มดน้อยโดเรมีมันน่ะ
นี่ไง
ไอ้เธอไปหาแม่
จะไปแล้วครับไปหาแม่นี่ไง
เอ้ยไปด้วยดิ
เอาไป
เนี่ยไม้กวาด
แต่ไม่มี
พุทธังรัตนานังเนี่ย
คาถา
ถาเลเวล
นะ
เฮ้ยไม้กวาดนี่มันไม่
บายบายคามุย
เฮ้ย
อู้ทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับแล้วคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเว้ย
เธออยู่ด้วยกันก่อนนี่ทำไงวะเนี่ยเอ้าต้องท่องคาถาไหมทุกคน
โอ้โห หลอก 4
พุทธังรัตนาธรรมังรัตนาสักขังรัตนานังหนึ่งสองสามปึ๊บเฮ้ย
โมง หลอก 4โมงเย็น
ไม่ติดว่ะ หลอกเอ้า
หลอก 4โมงเย็น
หลอกสี่อ๋อหลอก4 โมงเย็น
อ๋อหลอก4โมงเย็นโอ้โห
นี่อ่านตกทุกรอบเลยว่ะทุกคน
โอ้โห
อ้าวแล้วเขาไปไหนวะน่ะเอ้า
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เฮ้ย เรืออยู่ไหนเนี่ยรีบทำเรือตามไปเลยทุกคนรีบทำเรือเร็ว
ไปแล้ว เฮ้ยทุกคน เหมือนมีอะไรด้วยอ่ะอ๋อแมลงทุกคนผีเสื้อ
ไหน วะไหนวะ
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
เออรอเราด้วย
นี่ทุกคนไปแล้วทุกคนไปจริงเลย จะไปติดตามช่องเคนโตด้วย